มา
เอารูปหัวใจ
โอ้โห นี่อะไรครับเนี่ย
ดูเรียน
ทุเรียนเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ น้อย
ดูเรียน
น้อยหนา
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ โอ้ยขนุนขนุนสับสนชื่อไปหมดแล้ว
ขนุน โอ้ตายแล้ว
โอ้ย
นึกว่าดูเรียน โอ้โหลูกใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ย
ใหญ่มาก ยางมันเยอะมากเลย
โอ้โหสุดยอดจริง ลูกใหญ่มากไหนลองเอามาชิมสักอันเนี่ยชิมนี่
ว้าว
หยิบไปเลย ดิ
โอ้ยางยืดยางยืดมัดยางยืด
โอ้โห
สงสัยเขาใส่ชีสมา ผสมพันธุ์กับชีส
หวาน หวานแจ๋ว อาจารย์ลองชิมหน่อยเอาละนี่ เป็นไงบ้างแจ๋วไหม
ทำขายตลาดได้ ขายได้ประมาณสักอาทิตย์หน้า
ลูกนี้ขายได้หลายบาทเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปขายนะ โอ้โหดีมากดีมาก
หัวของเซเว่นห่อมาได้ไง
อันนี้เป็นขนุนยายพรนะฮะยายพรยายพร ยายพรยายพรโอเคขอบคุณมากครับ โอเคสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับครับโอเคขนุน